สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราเดินทางจากอำเภอวรินทร์ค่ะ จังหวัดอุบลนะคะ เพื่อที่จะไปไหว้พระธาตุพนมค่ะ ที่อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะคะ เราก็ไปถึงออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้านะคะ ไปถึงที่วัดพระธาตุพนมประมาณเก้าโมงเช้าค่ะ อันนี้คือแดด จัดมากแล้วนะคะ พอรู้สึกได้เลยถึงความร้อนค่ะ ตอนขณะเดินนะคะ แสงแดดจะส่องเข้าที่หน้าผากพอดีเลยค่ะ พระธาตุพนมเนี่ยเราไปทุกปีนะคะ แล้วเขามีการบูรณะใหม่คือสวยมากๆเลยค่ะ เราจะไปทุกปีเพราะว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิดนะคะ หลังจากเราไหว้พระธาตุพนมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ เดินทางกันต่อค่ะ ไปที่จังหวัดนครพนมนะคะ ต่อจากพระธาตุนี่ประมาณ สี่สิบ กิโลค่ะ เราไปไหว้พระยานาคราชกันนะคะ ที่ริมโขงค่ะ จังหวัดนครพนมค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะ แดด แรงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะคะ คนก็จะดูน้อยๆ อาจจะเป็นเพราะว่ายังเช้าอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบ สิบเอ็ดโมงหรือว่า ห้าโมงเช้าแล้วนะคะ แล้วหลังจากที่เราไหว้พระยานาคราชริมโขงนครพนมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางย้อนกลับค่ะสู่จังหวัดอุบล แต่ก่อนถึงจังหวัดอุบลนะคะ เราก็มาแวะที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ มาเดินตลาดอินโดจีนก่อนนะคะ เราจะเข้าไปจอดรถในวัดค่ะ จะมีค่าบริการจอด ยี่สิบ บาทนะคะ ถึงแล้วค่ะตลาดอินโดจีนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินกันค่ะ เพื่อนๆคะสิ่งที่เราสังเกตได้อย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือค่ะที่จอดรถนะคะ แต่ตอนนี้คนน่าจะเยอะแล้วนะคะ เพราะเราไปถึงเนี่ยประมาณเที่ยงพอดีเลยค่ะ แต่ที่จอดรถคือโล่งมากๆเลยค่ะ เมื่อเราไปเมื่ออ่า ปีที่แล้วนะคะ สองปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าเรามาทุกปีนะคะ คนจะยังคึกคักกว่านี้ค่ะ ที่จอดรถเราต้องวนหานะคะ พอเราไปถึงที่ตลาดนะคะ เราก็รู้สึกว่าร้านค้าคือเยอะมากเลยค่ะ ข้าวของเครื่องใช้ขนมนมเนยอะไรเยอะมากเลยนะคะ อาหารคาวหวาน ร้านค้าเยอะกว่าคนเดินค่ะเพื่อนๆ มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบนะคะ เพราะว่า ร้านค้าแต่ละร้านนี่เรียกลูกค้ากันใหญ่เลยค่ะ ที่สำคัญนะเป็นเวลาเที่ยงแล้วคนก็น่าที่จะเยอะนะคะ ดูคนโล่งมากๆเลยค่ะ ไม่ค่อยมีใครเดินเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือมันเป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนที่จะต้องเดินทางมาเที่ยวกันนะคะ และที่สำคัญก็คือเป็นวันสิ้นเดือนค่ะเพื่อนๆ และที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือแผงขายลอตเตอรี่แต่ละร้านคือเหลือเยอะมากๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ